เดี๋ยวไปเคลียร์หมอ ဟဲက့ၤလၢက့ၤလၢ လၢ လၢယဲ လါ လၢသ့နၤ ပၢ်လၢက့ၤလၢက့ၤပဝဲလၢသ့ ဒီနံၤဒီနံၤဝဲဒီး သ့ဝဲလံ สวัสดีครับ สวัสดี 99 คนนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ไปขนทรายมา ขนหินมาครับ ไกลมากเลยนะครับ ไปขนมานะ ที่นี่ฝนตกเมื่อเช้านิดนึงครับ แต่ตอนเย็นก็ไม่ครับ แต่ว่าอากาศแบบครึ้มๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามานะครับผม ก็ตอนนี้ก็เทคา ไม่ใช่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะยังไม่แห้ง เอาแห้งละ พรุ่งนี้ก็ออกได้ครับตัวเนี้ย เหล็กใหญ่ดีครับ เดี๋ยว ตรงนี้ก็สวัสดีครับ ให้มาดูนะครับ โอ้ วันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ปลูก วันนี้ก็ได้ปลูกมังคุดเพิ่ม มังคุดเพิ่มนะครับ <coughs> ตอนแรกเป็นมีแถวเดียวครับ เดี๋ยวนี้ปลูกได้สองแถว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ลองปลูกดู ตายหรือรอดก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาด้วยครับ พอดูได้ อ๋อ โอ้ ถ้างั้นนี่ไม่ชัดแน่นอนครับ <coughs> เดี๋ยวผมปลูกไว้ให้นะครับ ใครที่มาก็มากินได้เลย ปลูกไว้ให้ทุกคนมากินนี่แหละครับ ไม่ได้ขายหรอก เยอะครับ เยอะมาก ฝั่งนู้นก็มีครับ ฝั่งนู้นหลายต้นเลย <coughs> ฝั่งนู้นก็